ในช่วงไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับที่ประเทศจีนจะมีการประชุมแห่งหนึ่งเป็นการประชุมที่ถือว่าสำคัญมากแต่ผมแปลกใจมากว่าทำไมการประชุมนี้เงียบมากเหลือเกินในประเทศไทยทั้งทั้งที่เชื่อว่าหากคนไทยรู้คงอยากสนใจนะครับคงจะมีความสนใจว่าเอ๊ะเขาจะคุยกันเรื่องอะไรกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับอนาคตของไทยเกี่ยวข้องกับอนาคตของอาเซียนเกี่ยวข้องกับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเพราะว่า สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ที่จีนจะมีการประชุมใหญ่ที่เรียกว่า One Road One Belt พูดสั้นๆคือเป็นการประชุมของผู้นำประเทศต่างๆคุยกันเรื่องเส้นทางเศรษฐกิจสายไหมใหม่ฟังตรงนี้เหมือนไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับไทยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันนี้ที่มาเลเซียมีการลงนามมีการพูดไปแล้วนะครับว่าในการประชุมคราวนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนายนาจิบราซักจะลงนามในข้อตกลงร่วมข้อตกลงร่วมร่วมกับจีนข้อตกลงร่วมซึ่งบอกกันว่าจีนกับมาเลเซียจะลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้วยกันโครงสร้างพื้นฐานซึ่งหมายถึงการร่วมทุนกันพัฒนารถไฟความเร็วสูงหมายถึงการร่วมกันพัฒนาท่าเรือหมายถึงการเพิ่มพัฒนาระบบขนส่งมวลชนต่างๆนั่นคือสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของมาเลเซียให้สัมภาษณ์ไว้ในวันนี้นะครับไม่เป็นข่าวใหญ่ในประเทศไทยเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องที่จะมีอนาคตกับประเทศไทยอย่างไพศาลนะครับเลียวตงลายนะครับรัฐมนตรีคมนาคมพูดไปอย่างนี้ว่าในกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นายกมาเลเซียผู้นำจีนลงนาม เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกันในการช่วยกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแน่ๆข่าวนี้เกิดขึ้นในเวลาที่ในช่วงที่ผ่านมามีแนวคิดมีกระแสข่าวรุนแรงหนาหูว่ามาเลเซียกับสิงคโปร์จะสร้างรถไฟความเร็วสูงแล้วไทยมีการพูดเรื่องรถไฟความเร็วสูงมานานแต่ความคืบหน้าไม่มีนะครับมาเลเซียสิงคโปร์บอกว่าจะสร้างเชื่อมโยงมาเลเซียกับสิงคโปร์เข้าด้วยกันระยะ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรการลงนามข้อตกลงร่วมกันระหว่างจีนกับมาเลเซียรอบนี้แปลว่ามีโอกาสสูงที่จีนจะได้เข้าไปทำรถไฟความเร็วสูงในประเทศมาเลเซียบทบาทของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียน่าสนใจเพราะว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียพบกับผู้นำจีนบ่อยมาก ในช่วงกรกฎาคม ห้าหก ก็เพิ่งพบกับผู้นำจีนไปและในเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ กรกฎาคม ห้าเก้า และพฤศจิกา ห้าเก้า พบกับผู้นำจีนไปแล้วสองครั้งและเดือนนี้ก็จะพบกับผู้นำจีนอีกในระยะเวลาไม่ถึง เจ็ดแปด เดือนพบกับผู้นำจีนไปแล้วสามครั้งแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็น super deal จริงๆเพราะมันพูดถึงเรื่องการลงนามในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้วยกันในยะของการลงนามพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระหว่างมาเลเซียจีนแปลว่าอะไรแปลว่าณเวลานี้ นโยบายหนึ่งของรัฐบาลจีนที่เรียกกันสั้นๆว่านโยบายพัฒนาเส้นทางสายไหมเส้นใหม่ One Road One Belt ซึ่งจะเป็นนโยบายหลักที่รัฐบาลจีนใช้เพื่อสร้างความเป็นมหาอำนาจของจีนนั้น มาเลเซียได้แสดงท่าทีเข้าร่วมกับเส้นทางสายไหมใหม่ไปเรียบร้อยแล้วเส้นทางสายไหมใหม่นี้มีอยู่สองส่วนและเป็นกระบวนการทางประวัติศาสตร์ที่ใครเข้าร่วมจะได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาลเส้นทางสายไหมใหม่มีอยู่สองจุดมีอยู่สองเส้นทางด้วยกันนะครับเส้นทางทางบกและเส้นทางทางเรือเส้นทางทางบกสั้นๆคือจะเป็นรถไฟที่วิ่งจากซีอานนะครับไปทาจิกิสถานทะลุไปถึงเวนิสทะลุไปถึงกรีซและทะลุไปถึงสุดขอบของยุโรปตะวันตกนั่นคือเส้นทางสายไหมที่เป็นเส้นทางทางบกเส้นทางสายไหมทางทะเลไปจากไหนไปถึงไหนบ้างเส้นทางสายไหมทางทะเลเป็นเส้นทางหลักที่จีนบุกเบิกในรอบนี้จะวิ่งจากจะวิ่งเรือจากฝูโจวไปไหหลำเข้ามาจาการ์ตา ไป โคลัมโบนะครับแล้วก็กาลกัตตา ผ่านมาเลเซียผ่านผ่านช่องแคบสิงคโปร์มาเลเซียไปและไปที่เคนยาจากเคนยาจะมีรถไฟตัดเข้าไปทางกรีซไปเชื่อมโยงกันอีกทีหนึ่งที่เบลเยียมและโปแลนด์เพราะฉะนั้นเส้นทางสายไหมใหม่นี้เป็นเส้นทางแห่งอนาคตประมาณการกันว่าจีนเอาจริงกับเรื่องนี้จริงๆและทั้งหมดนี้จะต้องทำให้เสร็จเป็นเส้นทางซึ่งหากท่านผู้ชมดูให้ดีจะเห็นว่ามาเลเซียอินโดนีเซียเชื่อมต่อกับเวียดนามเชื่อมต่อกับจีนโดยไทยหลุดขบวนทางประวัติศาสตร์นี้ไปเรียบร้อยแล้วจีนลงทุนในการทำเส้นทางสายไหมใหม่นี้ไปแล้วโดยเบื้องต้น ห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หลายล้านบาทนะครับประมาณ สิบเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ ลงนามในเส้นแล้วก็มีการลงนามในสัญญาโครงการมูลค่าทั้งหมดไปแล้วประมาณ เก้าแสนสองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับมหาศาลมากในเวลาที่ผ่านมานี้นักธุรกิจจีนได้มีการสร้างเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้ากับประเทศต่างๆไปแล้ว ห้าสิบหก แห่งเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการซึ่งจะเปลี่ยนโลกและเปลี่ยนวิถีทางของจีนเปลี่ยนบทบาทของจีนไปอย่างสิ้นเชิงลงทุนไปแล้ว ห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐลงนามในสัญญาต่างๆไปแล้วเกือบหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐโครงการที่ลงทุนมากมายมหาศาลแบบนี้เป็นโครงการที่มาเลเซียเข้าร่วมอย่างชัดเจนแล้วเป็นโครงการที่ประเทศอื่นๆที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้เข้าร่วมอย่างชัดเจนแล้วและในการประชุมที่จะเกิดขึ้นที่พฤษภาคมนี้ที่ในเดือนพฤษภาคมนี้โครงการนี้จะมีที่ประชุมครั้งนี้จะมีผู้นำของประเทศไหนเข้าร่วมบ้างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียประกาศไปร่วมด้วยประธานาธิบดีของตุรกีนายราเจฟเออร์โดกานประกาศไปร่วมด้วยนายกมาเลเซียอย่างที่พูดไปนะครับนาจิบราซักไปร่วมด้วยเลขา ยู เอ็น เลขาสหประชาชาติไปร่วมด้วย ประธานธนาคารโลกนายจิมยองคิมซึ่งไปพูดเพิ่งจะไปพูดที่สถาบันทิ้งแท้งของอเมริกาว่าไทยเป็นสังคมซึ่งมีกำลังแรงงาน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เสี่ยงต่อการว่างงานก็จะไปร่วมด้วยผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็จะไปร่วมด้วยเพราะฉะนั้น เส้นทางสายไหมใหม่เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ซึ่งกำลังเกิดขึ้นแล้วและทุกประเทศในโลกกำลังจะกระโจนเข้าไปอยู่ในเส้นทางนี้ประเมินว่าอย่างน้อยมี หกสิบห้า ประเทศซึ่งจะได้อานิสงส์และได้ประโยชน์ทางใดทางหนึ่งจากเส้นทางนี้โดยตรงจีนเขามีการประเมินว่าอย่างนี้นะครับว่าหากเส้นทางสายไหมใหม่นี้สำเร็จเนี่ยมันจะเปลี่ยนพัฒนาการทางเศรษฐกิจของจีนไปอย่างไรมันจะเปลี่ยนพัฒนาการทางเศรษฐกิจของเอเชียส่วนที่ร่วมกับเส้นทางสายไหมใหม่ไปอย่างไรและมันจะเปลี่ยนพัฒนาการทางเศรษฐกิจของชาติอื่นๆที่ร่วมในเส้นทางสายไหมใหม่ไปอย่างไรนะครับนี่เป็นการประเมินของทางการจีนนะครับว่าหากมีการทำเส้นทางสายไหมใหม่เสร็จนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่จีนเริ่มปักธงทำเรื่องนี้ทั้งหมดนี่จะทำไปเรื่อยๆและประมาณการกันว่าท่านผู้ชมดูดีๆนะครับแท่งสีแดงคือแท่งของการเติบโตทางเศรษฐกิจจีนจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ระยะเวลาเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีเศรษฐกิจจีนจะเติบโตอย่างต่อเนื่องปีต่อปีแบบก้าวกระโดดแท่งสีแดงยาวขึ้นเรื่อยๆขณะที่ประเทศในเอเชียซึ่งเข้าร่วมกับเส้นทางสายใหม่ๆก็จะเติบโตอย่างต่อเนื่องและประเทศอื่นๆที่ไม่ได้ที่อยู่ในเอเชียเหมือนกันแต่ได้ผลประโยชน์ข้างเคียงก็จะเติบโตคู่ขนานตามมาเพราะฉะนั้นในวิสัยทัศน์ของจีนแบบนี้แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เส้นทางสายไหมใหม่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตโลกจะเป็นตัวกำหนดการเติบโตทางเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมใหม่พูดง่ายๆคือโอกาสที่สินค้าจะไหลจากจีนไปประเทศอื่นๆมีสูงขึ้นขณะเดียวกันโอกาสที่สินค้าประเทศอื่นๆไหลเข้าจีนก็มีสูงขึ้นการคมนาคมรวดเร็วขึ้นการส่งออกสินค้าต่างๆเป็นไปได้อย่างรวดเร็วขึ้นความเชื่อมโยงของทรัพยากรความเชื่อมโยงของแรงงานจะมีมากขึ้นนี่คืออนาคตโลกซึ่งบางคนกำลังประเมินว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ที่ทำให้จีนกลายเป็นมหาอำนาจของโลกเหมือนที่เคยเป็นสมัยที่จีนเป็นทำเส้นทางสายไหมในหลายร้อยปีก่อนหรือเปล่าณเวลานี้มาเลเซียปักหมุดร่วมมือกับจีนลงทุนทำโครงสร้างพื้นฐานไปแล้วคงต้องติดตามกันดูต่อไปว่าอาเซียนทั้งหมดจะกระโดดเข้าสู่เส้นทางประวัติศาสตร์นี้ทันมาเลเซียหรือไม่ทัน เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องของคุณบอสกระทิงแดงมีความคืบหน้ามีเรื่องของการออกไปจากสิงคโปร์แต่ว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวของผู้บริโภคในโซเชียลมีเดียออกมาบอกว่าไม่อยากกินกระทิงแดงแล้วเพราะอะไรเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ เรื่องของคุณบอสกระทิงแดงเหมือนเงียบๆไปในเมืองไทยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับวันนี้มีรายงานแล้วว่าคุณบอสซึ่งตอนแรกก็หนีไปสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วมีความสุขในสิงคโปร์ไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมีการออกหมายจับวันนี้ก็มีรายงานนะครับตำรวจรายงานว่าได้ออกจากสิงคโปร์ไปแล้วน่าจะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดตอนนี้ไม่มีใครในโลกรู้ว่าคุณบอสไปในที่ไหนนะครับแต่ว่า กระแสความไม่พอใจของประชาชนต่อเรื่องของคุณบอสกระแสความไม่พอใจโดยเฉพาะเรื่องของการขับรถชนคนตายยังไม่จบไปปรากฏว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียที่น่าสนใจสองเรื่องด้วยกันนะครับในเรื่องที่หนึ่งนะครับใน Twitter มีการเกิดแฮชแท็กนะครับเป็นเป็นแฮชแท็กของคนที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของบทบาทผู้บริโภคที่น่าสนใจนะครับนั่นคือเกิดแฮชแท็กแล้วก็เกิดการบอกว่ามีการโพสต์ Facebook ของฝรั่งคนหนึ่งเป็นอดีตนาวิกโยธินผมไม่เห็นข้อความของฝรั่งคนนี้หาไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่ามีฝรั่งโพสต์จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าเขาโพสต์กันเขาพูดกันแบบนี้ว่ามีฝรั่งโพสต์เป็นอดีตนาวิกโยธินแล้วก็ตอบโต้คุณบอสอยู่วิทยาแล้วคนก็ฮือฮากันเพราะว่า หลายคนก็มองว่ามันโดนใจเหลือเกินบอกว่าบอสทำอย่างนี้ไม่ได้ยิงขับรถชนตำรวจตายแล้วก็ถามคนไทยต่อไปว่าคนไทยรับได้อย่างไรที่ลูกคนรวยขับรถชนตำรวจตายแล้วก็ยังลากศพเขาไปในบ้านอีกต่อหนึ่งนะครับนาวิกโยธินบอกว่าเจอบอสเมื่อไหร่จะจัดหนักทันทีนะครับจริงไม่จริงไม่รู้มีฝรั่งพูดจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าปฏิกิริยาของคนไทยส่วนใหญ่กลับขานรับไม่มีมุมมองเลยว่าฝรั่งอย่ามายุ่งกับคนไทยอย่ามาข่มขู่คนไทยอย่ามารังแกคนไทยทุกคนร่วมขบวนซ้ำเติมคุณบอสสร้างอารมณ์ใน Facebook ใน Twitter ก็มีการเกิดแฮชแท็กข้อความนี้ say no to Red Bull หรือว่าไม่กินกระทิงแดงแล้วแล้วก็เป็นแฮชแท็กที่วันนี้ตอนเช้าตอนบ่ายคนก็พูดกันค่อนข้างเยอะว่ามันคือทางออกของผู้บริโภคอย่างเราซึ่งจะไม่กินกระทิงแดงเหตุผลที่ไม่กินกระทิงแดงเพราะว่าไม่พอใจที่คุณบอสเนี่ยขับรถชนคนตายแล้วก็ไม่สู้ความอย่างเป็นธรรมหนีคดีหนีออกไปนอกประเทศเลยอยากจะตั้งคำถามแบบนี้ว่าความไม่พอใจของผู้บริโภคต่อกระทิงแดงซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้ามวลชนชนิดหนึ่งเป็นเครื่องดื่มที่น่าจะมีผู้นิยมกินแพร่หลายชนิดหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับกระทิงแดงแค่ไหน ลองดูตัวเลขตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าตกลงตอนนี้กระทิงแดงเนี่ยเขาขายดีในประเทศไทยหรือเปล่านะครับผู้บริโภคตอนนี้พยายามตั้งประเด็นว่าบอสอยู่วิทยาคือทายาทเจ้าของกระทิงแดงเพราะฉะนั้นไม่พอใจบอสก็เลิกกินกระทิงแดงกันปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย น้ำดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเบอร์ใหญ่ๆในเมืองไทยมันมีอยู่สามเจ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่บอสนานแล้วนะครับเบอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นภาพใส่แว่นดำนะครับหน้าตาดุดันรู้อยู่แล้วก็คือเฮีย เฮียเสกโลโซนะครับเฮียเสกโลโซเครื่องดื่มที่เฮียเป็นคนโฆษณาเนี่ยครองตลาดกลุ่มนี้ในประเทศไทยไป สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบอร์สองนะครับนั่นคือน้าแอดคาราบาวนะครับพกหัวอย่างนี้ทั้งประเทศมีอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับครองตลาดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เบอร์สามนะครับจริงๆคุณบอสก็ไม่ควรจะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของกระทิงแดงนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณบอสก็ได้เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์กระทิงแดงไปเรียบร้อยแล้วครองตลาดอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเวลานี้ต่อให้ไม่มีประชาชน บอยคอตกระทิงแดงความนิยมที่คนไทยมีต่อกระทิงแดงก็ไม่ได้สูงอยู่แล้วในตลาดเครื่องดื่มชูกำลังประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านตลาดใหญ่ สินค้าที่พี่เสกโลโซเป็นพรีเซนเตอร์ ครองตลาดไปเกือบครึ่ง สินค้าของพี่แอดมาใหม่แต่ว่าครองตลาดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระทิงแดงของคุณบอสเป็นติ่งเล็กๆเท่านั้นเพราะฉะนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคแค่ไหนหรือว่ากระทิงแดงอาจจะเป็นสินค้าซึ่งไม่แคร์ไม่สนใจผู้บริโภคในประเทศไทยไปแล้วก็เป็นได้ในเวลานี้ อนาคตธุรกิจของกระทิงแดงอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงต่อต้านของผู้บริโภคในประเทศไทยแต่อาจจะขึ้นอยู่กับความนิยมของตลาดโลกความนิยมของลูกค้าในประเทศอื่นๆมากกว่า ในช่วงที่ผ่านมามีแนวคิดหนึ่งของผู้บริหารกระทิงแดงนะครับที่จะทำคือไปลงทุนในประเทศจีนลงทุนลงทุนคาราบาวแดงมีแนวคิดจะไปลงทุนในประเทศจีนแต่เพิ่งล้มเลิกไปนะครับปิดแผนไปพี่แอดไม่กล้าบุกไม่กล้าบุกประเทศจีนแต่ว่าในประเทศจีนเนี่ยกระทิงแดงเนี่ยเขาปักหลักอยู่ก่อนแล้วปรากฏว่าในประเทศจีนเนี่ยกระทิงแดงเป็นเบอร์ใหญ่จริงๆนะครับกระทิงแดงครองตลาดเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศจีนอยู่เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครองตลาดมากกว่าเครื่องดื่มที่เป็นแบรนด์ของคนจีนด้วยซ้ำไป นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ต่อให้คนไทยไม่พอใจคุณบอสต่อให้คนไทยจะมีการรณรงค์ Say no to Red Bull ไม่ดื่มกระทิงแดงคุณบอสอาจจะไม่สนใจเลยก็ได้คุณบอสก็อาจจะเลือกใช้เส้นทางของการเป็นอิสระชนเหนือกฎหมายลอยนวลเหนือกฎหมายไม่กลับมาประเทศไทยต่อไปเรื่อยๆก็ได้วันนี้มีคำสัมภาษณ์ของอัยการมีการพูดเหมือนกันว่าตกลงเรื่องคดีคุณบอสซึ่งครั้งล่าสุดที่เราเห็นภาพแบบตัวเป็นๆเนี่ยคือวันที่ เอ พี ไปถ่ายรูปหน้าอพาร์ตเมนต์นะครับหรูหรากลางกรุงลอนดอนหลังจากนั้นก็มีภาพคุณบอสออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีภาพขับรถหนีไปไปอยู่คฤหาสน์ที่ใดแห่งหนึ่งแห่งหนึ่งแห่งใดในโลกจนกระทั่งเข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วก็หนีออกจากเมืองไทยไปอีกก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกหมายจับคนก็ยังคาใจว่าทำไมไม่ออกหมายจับปล่อยเขาออกไปได้ยังไงแต่ว่าวันนี้ก็มีความเห็นของอัยการเล่าถึงความคืบหน้าเหมือนกันว่าตกลงเอาคุณบอสมาดำเนินคดีได้หรือเปล่าในวันที่ตอนนี้คุณบอสออกจากไทยและออกจากสิงคโปร์ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงอัยการนิดนึงก่อนว่าอัยการเขาบอกว่าเรื่องคุณบอสเนี่ยตกลงเอาตัวมาได้หรือไม่ได้ยังไงกันบ้างครับ
นะฮะก็จะเราผมก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะฮะเมื่อเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วโดยผมเป็นประธานเองแล้วก็ ประมาณต้นอาทิตย์หน้าก็จะมีการประชุมเพื่อจะเตรียมการรอรับ รอรับคำขอจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ปัจจุบันยังไม่ได้รับนะครับ เพื่อจะที่ที่ว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยดำเนินการได้ดีแล้วก็คณะกรรมการชุดนี้ก็เป็นคณะกรรมการที่มีประสบการณ์ในการที่ ดำเนินคดีส่งและคำแดนมาหลายเรื่องแล้วนะคดีสำคัญนะครับก็คิดว่าขั้นตอนเนี่ยถ้าถ้าได้รับหลักฐานครบนะฮะไม่มีอะไรที่ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะเกินเจ็ดวันนี้เราสามารถคำขอเราเนี่ยสามารถไปที่กระทรวงต่างประเทศ นะฮะก็จะเราผมก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา
อ่านั่นคือเสียงของอัยการนะครับบอกว่าใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวันคำขอของเราก็จะไปสู่กระทรวงต่างประเทศหลังจากนั้นกระทรวงต่างประเทศจะดำเนินการอย่างไรไม่ได้แปลว่าเจ็ดวันเรื่องกระบวนการเอาตัวคุณบอสข้ามแดนจะจบนะครับหมายถึงกระบวนการเดินเรื่องนะครับเดินเรื่องก็คือเอาตัวคุณบอสข้ามแดนต้องผ่านกระบวนการต่างๆต้องให้ตำรวจสน.ทองหล่อทำเรื่องไปยังอัยการอัยการประชุมกันไปประชุมกันมาทำเรื่องไปยังกระทรวงต่างประเทศหลังจากนั้นก็ต้องมีการประสานไปยังตำรวจ ข้ามแดนต่อไปอีกนะครับหลังจากนั้นก็ต้องมีการประสานจากฝั่งไทยไปยังประเทศอื่นๆอีกว่าตกลงคุณบอสอยู่ที่ไหนกันแน่ในเบื้องต้นกระทรวงต่างประเทศหากรับเรื่องรับลูกกระบวนการตามที่อัยการบอกแล้วเนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็ต้องประสานไปยังสิงคโปร์สิงคโปร์ก็ต้องประสานไปยังตม.ของสิงคโปร์ ว่าคุณบอสออกไปที่ไหนก่อนเพราะมันมีขั้นตอนต้องประสานงานอีกเยอะฟังอัยการพูดไม่ได้แปลว่าจะได้ตัวบอสในเจ็ดวันไม่ใช่เป็นขั้นตอนภายในของประเทศไทยซึ่งควรจะเร็วอย่างนี้ก่อนที่คุณบอสออกนอกประเทศไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น กระบวนการจะอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศหลังจากนั้นกระทรวงต่างประเทศคุยกับสิงคโปร์สิงคโปร์สิงคโปร์ถามตม.สิงคโปร์ตม.สิงคโปร์ก็ไปไล่ดูว่าตกลงคุณบอสไปที่ไหนหลังจากนั้นให้ข้อมูลมากลับมายังไทยหลังจากนั้นไทยก็ไปถามกระทรวงต่างประเทศถามไปยังตำรวจประเทศอื่นตามที่สิงคโปร์บอกอีกว่าจุดหมายของคุณบอสอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นมหากาพย์ยาวและคงจะเป็นแบบที่คุณชัยเกษมนิติสิริ อดีตอัยการสูงสุดและอดีตรัฐมนตรียุติธรรมสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เคยให้สัมภาษณ์กับเราไว้ว่าชีวิตของคุณบอสนับจากนี้คงจะเร่ร่อนไปเรื่อยๆจนคดีหมดอายุความและก็คงยากที่สังคมไทยจะเห็นการเอาตัวคุณบอสกลับมาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ทุกคนอยากเห็นสำหรับการเคลื่อนไหวของผู้บริโภคนั้นก็คงจะเป็นกระแสต่อไปแต่ว่าถามว่าได้รับผลกระทบกับกระทิงแดงไหมหรือกระทิงแดงจะแคร์ไหมดูแล้วสัญญาณคือไม่น่าจะแคร์เพราะว่าลูกค้าหลักของกระทิงแดงในเวลานี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยต่อไปอีกแล้วธุรกิจหลักของกระทิงแดงกระทิงแดงอยู่นอกโลกมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้บริโภคไทยคิดอย่างไรคุณบอสอาจจะไม่สนใจ มากเท่ากับผู้บริโภคต่างแดนมีแรงต่อต้านการขับรถชนตำรวจเสียชีวิตและไม่รับผิดชอบจริงหรือเปล่านั่นคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อเรื่องภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์ที่กำลังฮือฮาในเวลานี้ภาพยนตร์ชื่อว่าฉลาดเกมโกงพูดถึงการโกงเพื่อให้ได้ไปเรียนต่างประเทศ เรื่องของเด็กไทยอยากไปเรียนเมืองนอกเป็นเรื่องซึ่งเราได้ยินกันมานานนะครับแล้วเราก็ได้ยินมาในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเรื่องของการโกงนะครับจริงๆสังคมไทยกับเรื่องการโกงข้อสอบเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยโกงตั้งแต่เป็นเด็กประถมโกงตั้งแต่เป็นเด็กมัธยมนะครับบางคนเรียนมหาวิทยาลัยก็ยังโกงนะครับแม้กระทั่งสอบของหน่วยงานราชการในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องการโกงกันยกใหญ่เพราะฉะนั้นการโกงข้อสอบเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทยจริงๆแต่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นคือมันเริ่มมีการโกงข้ามชาติมันเริ่มมีการรับจ้างโกงแบบที่โกงเพื่อให้เด็กไทยที่อาจจะเป็นลูกคนร่ำรวย มีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกแบบที่จริงๆหากไปตามความสามารถแล้วไปไม่ได้แต่มีเรื่องของการโกงข้อสอบมีเรื่องของการเขียนข้อสอบแทนกันมีเรื่องของการพัฒนาเทคนิคการโกงอย่างซับซ้อนจนกระทั่งในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานิตยสาร Fortune แล้วก็สถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น มีการทำรายงานข่าวบอกว่าเด็กไทยติดกลุ่มโกงเพื่อให้ได้ไปเรียนอเมริกามากที่สุดในโลก มีภาพยนตร์เรื่องนึงหยิบยกประเด็นเรื่องการโกงข้อสอบของเด็กไทยมาทำเป็นภาพยนตร์นะครับนี่คือพาดหัวของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เมื่อหลายปีก่อนบอกว่าเด็กไทยเนี่ยใช้ข้อสอบใช้เทคนิคการโกงนะครับในประเทศไทยอันนี้เป็นเรื่องของการโกงที่มหาวิทยาลัยรังสิตแต่ก็สะท้อนภาพของการโกงของการเรียนระดับอุดมศึกษาของประเทศไทยได้อย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับฉลาดเกมโกงเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่เอาประเด็นนี้มาเล่นแล้วเล่นได้อย่างน่าที่จะมีการสอบเวลาเดียวกันวันเดียวกันทั่วโลกแต่เนื่องจากเวลาเดียวกันวันเดียวกันทั่วโลกเวลา เก้าโมงของวันเสาร์ที่ห้าพฤษภาคมยกตัวอย่างง่ายๆมันไม่ใช่เวลาตรงกันพร้อมกันหมดเวลาห้าพฤษภาคมของวันเสาร์ที่เมืองไทยอาจจะเป็นวันที่สี่พฤษภาคมเวลาตีสี่ของอีกซีกมุมหนึ่งของโลกก็ได้ คนเหล่านี้ใช้วิธีการส่งเพื่อนไปสอบแล้วก็ส่งคำตอบกลับมายังประเทศไทยหลังจากนั้นก็ เอาคำตอบที่ได้จากเพื่อนซึ่งสอบไปก่อนส่งไปยังคนอื่นๆในเครือข่ายนี่เป็นเรื่องย่อที่ทุกคนรู้กันว่าหนังเรื่องนี้พูดเรื่องอะไรไม่ใช่การสปอยหนังแต่หนังเรื่องนี้ความน่าสนใจของมันคือมันหยิบภาพการโกงมันหยิบภาพความซับซ้อนของการโกงมาทำให้เห็นว่าความสามารถของเด็กไทยที่เรียนเก่งลูกหลานคนรวยลูกหลานคนมีสตางค์ที่ใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองไปเรียนเมืองนอกเป็นปรากฏการณ์ที่น่าเป็นห่วงภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายภาพของเด็กลูกหลานคนรวยสองสามคนนะครับคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ใช้วิธีจ้างเพื่อนสองคนซึ่งเป็นเด็กดีเป็นเด็กเรียนเก่งแต่พ่อแม่ไม่มีตังค์บอกว่าเธอช่วยมาโกงข้อสอบให้เราแล้วพัฒนาการโกงตั้งแต่การเป็นเด็กนักเรียนม สี่ ม ห้า ม หก จนจบด้วยการพยายามไปเรียนต่างประเทศโกงข้ามชาติเพราะเด็กเหล่านี้บอกกับตัวเองว่าเมื่อโกงแล้วชุบตัวไปเรียนต่อต่างประเทศไปเรียนที่บอสตันไปเรียนที่มหาวิทยาลัยดังๆกลับมาเมืองไทยก็มีคนรับหน้าถือตาเพราะหนังเรื่องนี้มันชี้ให้เห็นปรากฏการณ์ปัญหาของสังคมไทยว่าการไต่เต้าไปสู่การประสบความสำเร็จของลูกหลานคนรวยจำนวนมากด้วยการหาโอกาสไปเรียนต่างประเทศและกลับมาโดยได้รับความยอมรับนับถือมันเป็นปัญหาในสังคมไทยมากเกินไปหรือเปล่าเราควรจะเป็นสังคมซึ่งคุณค่าของคนเรียนที่ไหนจบที่ไหนก็มีค่าเท่ากันไม่ใช่จบต่างประเทศเป็นเทวดาซึ่งหนังเรื่องนี้พยายามชี้เห็นว่ามันมากเกินไปจนทำให้เกิดขบวนการโกงขึ้นมานี่คือตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงตีแสกหน้าระบบการศึกษาไทยตีแสกหน้าการโกงของเด็กไทยได้อย่างน่าอัศจรรย์ติดตาม Overview ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด และพบกันทางเพจ Voice ที วี ทาง Facebook Live พร้อมๆกันครับ